Hey guys กลับมาแล้ว เดี๋ยวจะมารีวิวการไปเที่ยว ดูจากพรมทางเข้าสนามบินพอจะเดาได้ไหมครับ ประเทศไหน เขาบอกว่าเป็นประเทศที่พรมเดินลากกระเป๋ายากมาก เอกสารที่จะต้องเตรียมนะครับ ก็จะมีประกันการเดินทางแล้วก็ใบโควิดครับ แล้วก็เอกสารที่พักต่างๆนะ พอจะเดาได้หรือยังเรามาประเทศที่ใส่โสร่งแบบนี้ก็จะเป็นประเทศพม่านะครับ อันนี้ไม่ได้มากับกรุ๊ปทัวร์นะครับ เราเที่ยวเองนะ เราเดินทางโดยเรียก Grab ครับผม มาเที่ยวเองนะครับ ไม่ได้มากับทัวร์นะ ใครอยากจะไปเที่ยวพม่าด้วยตนเอง ติดตามได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้นะ ตอนนี้เรามาถึงโรงแรมแล้วครับผม มีคนช่วยเอากระเป๋าขึ้นโรงแรม เดี๋ยวมารีวิวนะ ไปถึงก็ตอนค่ำแล้วนะครับ เราก็เลยไปทานอาหารเย็นที่ 19 Street ครับ ถ้าใครจะมา Walking Street ต้องมาที่นี่เลยนะครับ มีทั้งอาหารเครื่องดื่มนะครับ ชุมชนประมาณนี้เลยเป็น Walking Street นะครับ สตรีทฟู้ดเยอะแยะเลย มีทั้งหมาล่า มีทั้งผลไม้เนี่ยแหละครับ เราก็ต้องประเดิมด้วยการดื่มเบียร์พม่าเลยครับ อร่อยครับ รสชาติกลมกล่อมดี เจออะไรก็ชิมหมดเลยครับ ตัวนี้จะเป็นต้มเนื้อนะครับ ไม่รู้อะไรก็สั่งไปก่อนนะครับ ถ้าไม่อร่อยก็ไม่ต้องกินนะครับ เดินไปเล่นๆ ก็บรรยากาศดีนะครับ มีร้านข้าวแกง มีแมลงทอดนะครับ บางคนทานอาหารไม่ได้ แนะนำให้สั่งทอดไข่เจียวนะครับ <laughs> มีคนรีวิวว่าตู้ ATM ไม่สามารถกดตังค์ได้ทุกตู้นะครับ เราก็เลยลองนะครับ ปรากฏว่าลองแล้วไม่ได้จริง ๆ นะครับ แนะนำให้กดตังค์มาให้เรียบร้อยนะ ระหว่างเดินเล่นนะครับ ก็เจอเจดีย์นี้แล้วครับ เราก็เรียก Grab จากตรงนี้ไปโรงแรมครับผม
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะ one day tour again นะครับ
ที่พม่าดีอย่างหนึ่งครับ สามารถเรียก Grab ได้เลย
โอ้ยครั้งนี้เปิดแอร์นะโอ้เหม็นมาก
เราปักหมุดให้เขามาส่งที่ตลาดนี้ ตลาดนี้เป็นแหล่งรวมอัญมณี และก็เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มมากมาย เราต้องการซื้อโสร่งเพื่อที่จะเข้าวัดใครสนใจช้อปปิ้งมาที่นี่เลย พอได้ของแล้วเราเดินทางกันต่อครับ เราไปที่นี่ The Secretariat Yangon เป็น Victorian Style ใช่แล้วทุกคนสถาปัตย์เนี้ยได้ตกทอดมาจากตอนที่อังกฤษปกครองพม่านะ
สร้างตั้งแต่ปีคศ 1905 100กว่าปีแล้วนะ
ในตัวอาคารก็จะมีคาเฟ่และก็art gallery โชว์ต่างๆนะครับ เราสามารถเข้ามาถ่ายรูปเล่นที่นี่ได้เลยครับ สวยดี จากนั้นเราก็เรียก Grab กันต่อเลยครับ เราไปที่วัดเทพทันใจและเทพกระซิบ ซึ่งอยู่ตรงข้ามนะ ก่อนอื่นก็เสียค่าเข้ากันก่อน โดยกฎของการเข้าไปที่นี่ต้องถอดถุงเท้าและรองเท้าใส่โสร่งนะ
คือเราทำการบ้านมาดีครับ เราไปซื้อโสร่งมาก่อนหน้านี้ ให้พี่เขาช่วยใส่ให้ ขอบคุณครับจากนั้นก็ซื้อดอกไม้เข้าไปถวายพระเลย เริ่มต้นจากการเข้าโบสถ์ก่อน
เป็นสีทองเลยครับเข้ามาข้างในมีแอร์นะครับ ไม่ร้อนไม่ร้อนเลยนะ
ตัวโบสถ์จะเป็นทางเดินวนเป็นทองทองแบบนี้ ก็จะมีมุมต่างๆ คนก็ไว้สวดมนต์กัน เราก็ไม่พลาดที่จะสวดมนต์ไปเหมือนกันครับ นั่งสวดมนต์ไปหนึ่งกรุ๊ป จากนั้นเราเดินออกมาข้างนอกเพื่อที่จะไปด้านหลัง ไปที่เทพทันใจ ตอนนั้นพี่เขาบอกวิธีการไหว้ก็คือเอาแบงค์สองใบม้วนเข้าไปในมือนะครับ แล้วก็ขอพร จากนั้นก็เอาหนึ่งใบเก็บมาไว้ เอาไว้ที่บ้านนะครับ เป็นขวัญถุง จากนั้นเราก็เดินออกมาไปที่ฝั่งตรงข้ามครับ ไปที่พรายกระซิบ เริ่มจากการทำพิธีเลย ไปกระซิบบอกว่าจะขอพรอะไรก็ขอเขาเลยนะครับ กระซิบเขากองทัพต้องเดินด้วยท้อง ตอนบ่ายๆแล้วเริ่มหิวแล้ว มาร้านนี้เลยเป็นร้านดังที่ทุกคนแนะนำ ชื่อร้านว่าฟิลเมียนมาเป็นอาหารข้าวแกงแบบนี้เลยสามารถเลือกเป็นอย่างๆ เราก็ลองมาหลายอย่างเลยครับ ลองชิมอร่อยนะครับ ก็รสชาติคล้ายๆบ้านเราบ้าง คล้ายๆ แขกบ้าง ผสมปันไปครับ มีผักมีอะไร ชิมครับ อร่อยดีครับสะอาดนะ ลองปลาเป็นตัวปลาทอดครับ พอมีพลังแล้วเราก็ไปที่สถานที่ต่อไปครับชเวดากอง จ่ายค่าเข้าฝากรองเท้า แล้วก็ใส่โสร่งไปเหมือนเดิมนะ ถ้าใครมาเองเหมือนเราไม่ต้องกลัวนะ ที่นี่มีไกด์สามารถพูดภาษาไทยได้ เขาจะพาเราทำพิธีไหว้พระที่ชเวดากองนะครับ ก่อนอื่นต้องไปซื้อดอกไม้ก่อน เราขอให้ดูfootage ที่ชเวดากองนะครับ ฟินมาก เรามาที่นี่ตอนประมาณ5โมงเย็นจนพระอาทิตย์ตกดิน จนถึง2ทุ่มครับ ฟินมากอิ่มบุญสุดๆไปเลย จากนั้นนะครับเราก็ไปเอารองเท้า เก็บโสร่งแล้วเราไปที่ตลาดนี้เหมือนเดิมครับ 19 Street ไปหากิน street food มีอะไรก็ลองกินได้หมดเลย ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อแล้วก็มีหมูด้วยนะครับ ก็อร่อยดีนะครับ ตัวนี้ครับ เปิดพิสดารเป็นหนอนด้วงทอดนะครับ รสชาติกลมกล่อมหวานหวานๆนัวๆโปรตีนครับ ผสมนมก็มาอ้อจะบอกว่าใครมาที่นี่ต้องระวังหน่อยนะ เพราะว่าบางครั้งจะมีท่อแบบนี้เดี๋ยวตกนะครับอ้อวันนี้ก็เป็นวันฮาโลวีนเหมือนกัน พนักงานบางร้านก็แต่งตัวเป็นธีมฮาโลวีน ดูจากในคลิปเขาก็ไม่ได้celebrate ขนาดนั้นครับ ทำตัวปกติเป็นวันหยุดธรรมดาเลย Complete แล้ว first day tour ที่ย่างกุ้ง พรุ่งนี้แล้ววันนี้วันที่ 3 จะไปไหว้พระอุปคุตที่ต่างจังหวัด ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงจากย่างกุ้ง เราหารถจากโรงแรมนะ มาถึงแล้วครับ เมืองสี่เหลี่ยม ที่นี่มีเจดีย์กลางน้ำด้วยครับ จุดนี้เราจะฝากรองเท้า จากนั้นเราก็จะซื้อตั๋วเหมาเรือไปที่วัดกลางน้ำเลยครับ ค่าเรือไม่แพงนะครับ แต่ตัวนี้จำไม่ได้ไม่ถึง100ครับ เรือไปแบบนี้ก็ไม่น่ากลัวนะครับ แป๊บเดียวก็ถึง พอไปถึงวัดก็เคาะระฆัง
หลังจากนั้นก็ไหว้พระไปเรื่อยๆเลย ตามโบสถ์เจดีย์ต่างๆ แต่ที่นี่คือไฮไลท์ครับที่ผมตั้งใจมาที่นี่ เพราะว่าที่นี่เลยครับ พระอุปคุตกลางน้ำที่ผมหาข้อมูลมาท่านจะศักดิ์สิทธิ์ในการให้พรเกี่ยวกับด้านการค้าการขายนะครับ ผมใช้เวลาที่นี่สวดมนต์ขอพรนะครับ คุ้มค่ากับการนั่งรถมา1ชั่วโมง หลังจากนั้นเราก็ให้อาหารนกนะครับ เห็นเจดีย์ด้านหลังไหมครับ ตรงนั้นแหละครับพระอุปคุตอยู่ ยังพอมีเวลาผมก็เลยนั่งสมาธิกลางแม่น้ำพร้อมกับบทสวดมนต์ที่เขาเปิด พออิ่มบุญแล้วเราก็กลับเข้าไปที่ตัวเมืองย่างกุ้ง ไปที่ park นี้เลย ตามพิกัดตอนที่เรามาถึงที่นี่ก็ตอนเย็นแล้วนกอีกาเสียงดังมาก
อันนี้อาจารย์คงนะ จากพม่า หมอผีชื่อดัง
วิวพระอาทิตย์ใกล้ตกดินสวยมากครับ จากตรงนี้มองไปเห็นเจดีย์ชเวดากองด้วย จากนั้นเราก็ไปหาทานดินเนอร์ที่ street นี้นะครับ ตามพิกัดเลย ที่นี่ก็จะเป็น feel local food นะครับ มีร้านค้า ร้านอาหาร บาร์ นี่เราเจอไก่ย่าง ที่มีไก่ย่างก็ต้องมีส้มตำ เราไปเจอส้มตำด้วย เราก็เลยสั่งส้มตำกับก๋วยเตี๋ยวไก่มาชาติที่นี่ก็เหมือนที่ไทยเลยครับ เพราะว่าคนทำก็พูดภาษาไทยได้ ตอนที่เรากินมีเด็กมานั่งมอง ขออาหารกิน เราก็เลยไปซื้ออาหารมาแจกน้องๆ หลังจากที่อิ่มท้องแล้วเราเห็นร้านบาร์ข้างๆหน้าเปิดเพลงน่าฟังเราก็เลยแวบเข้าไปดู ประมาณนี้เลยครับ อันนี้เป็นวันธรรมดานะครับช่วงที่เราไปยังเป็นช่วงเคอร์ฟิวอยู่ กลับเข้าบ้านไม่เกิน 4 ทุ่มครึ่ง Hey guys วันนี้วันสุดท้ายที่มาพม่าแล้วนะ เป็นวันที่ 4 เราก็ดื่ม coconut water แล้วครับ แล้วก็ไป local ride แบบนี้เลย นั่งได้ 2 คนนะหวาดเสียวนิดนึง จากนั้นเราเรียก Grab มาที่กาทานจี Temple นะครับ
เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ใครมาย่างกุ้งต้องมาวัดนี้เลยครับ วัดพระตาหวาน สวยมากครับ องค์จริงคือใหญ่อลังการมากเลย
ที่นี่เราก็สามารถขอพรเกี่ยวกับมหาเสน่ห์แล้วก็ดวงตาที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลได้เหมือนกันนะครับ เราใช้เวลาที่นี่เดินหมุนหนึ่งรอบนะครับ ก็เห็นสถาปัตยกรรมงานศิลปะของพม่าสวยจริงๆครับ ตรงทางเดินตรงนี้มีที่ช้อปปิ้งเครื่องรางของขลังเล็กๆน้อยๆจากนั้นเราก็เดินประมาณไม่ถึง 10 นาทีนะครับ มาอีกวัดหนึ่งเลยวัดนี้ครับงาคันจี Temple ซึ่งวัดนี้ก็เป็นวัดที่ขึ้นชื่อในย่างกุ้งเหมือนกันครับ พระพุทธรูปปาง วิชัยมาศทรงเครื่องกษัตริย์ สวยงามมากครับ ผมได้ทำการกราบไหว้ขอพรนั่งสมาธิเพื่อเป็นสิริมงคลให้ตัวเอง ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเราแล้วในทริปนี้ อิ่มบุญแล้วตอนนี้เราก็ต้องไปทานข้าวเรียก Grab ไปที่แห่งนี้เลยครับ ร้านนี้เป็นร้านดังมากเลยในย่างกุ้ง Rangoon Tea House ที่นี่อาหารก็จะขึ้นชื่อเกี่ยวกับชาและข้าวหมกไก่ครับ เป็นอาหารพม่ามื้อสุดท้ายก่อนกลับ
หนังท้องตึงแล้วหนังตาอย่าเพิ่งหย่อนไปรับกระเป๋าที่โรงแรมก่อน จากนั้นเรียก Grab ไปที่ airport เลย เจอกันทริปหน้า บ๊ายบายเมียนมา